สบายดีพี่น้องสบายดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามสายๆพี่น้องตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมงกว่าๆ
นั่ง บ่เฮ้ย
ขัดจ้องก็ยังถือไปนำเจ้าก็ได้ <laughs> ได้อีหยังเลย <laughs> มา มา <laughs> อีหยังลูกอันนี้นะ
มาข้อ
ข้อ
มาข้อให้แม่มัน
ให้แม่ม่านใส่นะ
พุ่น
หึ
แม่มันแม่ติ๋ง
แม่ม่านแม่ติ๋ง
อย่าลืมเอาขนมมาฝากข่อยกับน้องเด้อ
เออเอาขนมมาฝากเด้อ
โอเค
นี่มั้ง
เอาขนมนำแม่ติ๋งพี่มายืนอยู่นี่
พอได้ไปเอา ข้ามาข้อ
ข้อมาข้อ
บอกฝากกันขนมมาแม่มอนเด้ออันให้ ที่เลยค่ะโคเล่า
น้องแอนจี้ได้มาข้อมาพี่น้องเอ้ย
นี่แหละ
อย่าเย็นนะ
ได้มาข้อมาฝาก
สวัสดีพี่น้อง
มาแบ่งให้ได้ไหมลอย เจมี่นอนพี่น้องพอ
บ่มีขวัญบ่เนี่ย
นี่พี่น้องบ่มีขวัญเลย เขาได้ยังเอาได้เนี่ย
ได้ไปแล้วนะ เอาลายบ่ให้แม่จ้ะนะ ฮะ บาโต เอาลายบ่ให้แม่จ้ะนะ ป้าอยากได้ลายอยากขี้ เจ้าก็เอาขนมมาให้จุกข่อยบ่านี่
เด้อเอาขนมมาให้น้องเจมเด้อ ข้าน้องเจมเอามาข้อให้
ข้าวมาข้อ
เห็นบ่
มือได้น้อยเดียวนะบัวชินนะหายนะ
ยัง
มาข้อ
พอชิมไปใช้ลูก
ถือ สิถือใจแม่เจ้าอีดอกซะเนาะ
น้องแอนจี้เอามาแต่
โอ้แม่ แห้งยามมาเคาะเลยจ้ะ แม่เพิ่น อย่าลืมขนมแท้ๆ ปลูกพุง
พุงออก
พุงออกจากกันกับแม่
พุงออกซ้ำกันก็แม่บางอ่อน
ยกบ่เฮ้ย โอ้เกลือมาหน่อยเถอะบ่
ห่านเอาบ่นี่นะ
ลายเติบ
เออก็เอา ข้อขี้ฮิตบ่
เอาแบบกลางเนาะมันจะเตรียมทงไว้
ขอบใจร้านซาวพี่น้องเอ้ยเอามาฝากนะบ่าว แต่กันนะบ่าวก็เชื่อ
จริงกินผู้เดียวบ่ดอก
เสียไปฝากแม่ติ๋งหนูน้อยอีกเอาไปฝากคนท้องพี่น้องเอ้ย
ไปได้ไปกิน อาม่ามือนะเช้าจ่อยก็กิน
โอ้
โดย เอาไปฝากคนท้องจังได้บุญเพิ่นว่า
นี่ เมื่อเจ้าก็ ขี่รถไกลลงเลยเด้อ
ตายลงค่ะ
ปกขามแต่ว่า
โดยใช่ สิเมือส่งหนูน้อยพี่น้องเอ้ย หนูน้อยสิเมือนอนนำแม่ติ๋งมื้อแลงนี่
ไปลูก ไปลูก
ใส่รถลูก เพราะว่ามื้ออื่นนี่ วันศีลอีกพี่น้องเนาะ เฮาก็สิได้เมือส่งหนูน้อยไว้ซะก่อน มื้ออื่นเฮาก็สิได้ขึ้นเหนือแต่เดิก ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หนูน้อยเอาไปใส่รถไว้แล้วพุ้น ไปไส สุกบ่ หวานหรือส้ม
ส้ม
ตาหวาน
ไม่ใหญ่ๆ นะเว้ย
เนื้อน้อย
มื้อปูดอนเอามาน่ะ เนื้อหลาย
โดย ใหญ่ลูก จากสถานีหลักใหญ่หลักสูง ฝนบ่ตกพี่น้อง บ่รู้สังเกตทางนี่ ก้อนขี้ไถก็บ่รู้พุ่น โดย ขี้ไถแห้งขาวจันทร์พานอยู่พี่น้องเอ้ย ฟ้าฝนก็คือมาเป็นจังซี่ ก้อนขี้ไถขาวจันทร์พานเลย
ตุ้ย ตุ้ย ไฮ่นานะตุ้ย พอดา
ไฮ่นาตุ้ย
ไฮ่นาตุ้ย
ไฮ่นายังคือตุ้ย มันไฮ่ใหญ่บ่
ไฮ่ใหญ่
ไฮ่นาตุ้ยไอ้ซ่า เว้าปานคนนะเจ้าก็ได้ คันคนน่ะคนตุ้ย ไฮ่นาน่ะไฮ่นาไฮ่ใหญ่ คนน่ะคันคนใหญ่คนตุ้ย
คนน่ะ
คันไฮ่นาน่ะไฮ่นาไฮ่ใหญ่ล่ะวะ เว้าบ่เป็นก็อยากเว้าเจ้าน่ะ
โอ้ย
สงสัยพ่อสินอยู่ลุ่มพู้นแหล้วลอย พ่อสินกับแม่ติ๋งอยู่ฮ่มขามพู้นบ่จัก โดย อ้าว จอด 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 มันค่อยไขก่อน ค่อยไขก่อนลูก
มีนา
พ่อสินไปไสเด้ ฮะ หาควาย เดี๋ยวเข้าป่าบางหญ้าได้อลูก
มายังไง
ว่าไปไสคือบ่เห็น
ไปทองม่วงอีดำ
หาตัวไร เพิ่นเอาอนามัยได้ไร
ไปดิพี่น้อง
เพิ่นเอามีหน้ามาให้ มานอนนำอีกได้
อ่ะ ขนม
โอ้ย เผือก
กินอยู่ ฮะ
เจ้าคือใจชื่ออะไรนี่ชื่ออะไร
ขอให้พี่น้องจีจี
นี่ใช่น้อง
เอาไปให้น้องเมื่อผ่าเมื่อแม่เจ้ากับน้องแบ่งกัน อยู่เทิงทงหนึ่ง
โดยซะ
บ่วงไผกินเนี่ยนะ
หัวกินไปแล้วมาจะกินเหรอ เสียดแล้ว
<laughs>
เสียดว่ามาทอดมาทอดกูกินดิแพงกันแพงกัน
กินยังนะ
แพงกันก่อน
กินยัง บ่กินยังนะ
กินขนม
ป้าไปใช้ซะ
เอานะเขามีบ่วงฮะ
บ่เห็นดีเบิ่เลย
เออ
บ่เห็นจะคนบ่
เห็นสวนยุ่งได้เนี่ยว่าเพื่อนอันประดำกับเมื่อพวก
บักแท่นไข่ เขาโทรมาว่าให้เมื่อ
โอ้ขนมเป็นยังคือก้อนใหญ่แฮะ
มาข้อพี่น้องเอ้ยร้านสาว ได้มา
บัดนี้
ก็เลยขอมาฝาก
ใจน้องกี้เด้อ
แม่ปุ้งพี่น้องเอ้ย
แต่เนาะสั่งแต่นั่นเด้อไปว่า แต่ไปกันเด้อร้อยสิเขาเอาอยู่ใส่บ่พี่
บ้านสีสว่าง
แกงชิมตำ ว้าอีร้อยก็บ่กินอยู่เทิงลูกอันนี้ผากไปให้น้องครับนี่เจ้า
มันหวานเยอะนี่นะ
หวานได
มีใสติ
ใส่หมูยองกับใส่ หวาน
ขอเห็นอยู่กับเจ้าขายนะ
แปดก้อน แปดก้อนแปดก้อนแปดก้อน10,000เดียวนี่นะเมื่อกี้นะ15ก้อน
4,000นะ
10,000
น้องสาวหลาก็ได้ขนมเมื่อฝากเจมมี่พี่น้องเอ้ยแลกกัน
คนขี้ลือเนาะ
<laughs> แลกกัน
เลยกิน
แอนจี้ได้มาข้อมาฝากสาวหลาสาวหลาฝากขนมมาให้
อยู่เทิงกันยังอยู่แม่ก็เมียน
เจมมี่น้อย
มานอนจะขึ้นมัน
แล้วบ้าวแล้วเอาเขาเอาลงไปเอางัวเขารักบ่
คือเก่า
ชอบไปส่องบึงจากมาหรือบ่ห้องมาแต่ปักสองได้นี่
เพราะว่าเขาไม่ขึ้นก็ลืมนะ
จักเจ้าเฮ้ย
จะเมื่อนอนอยู่ผู้จะขึ้น
จะมันนอนจะขึ้นจ้ะ
แหน่อยู่พี่ก็หา มีดอกนี่เนาะ แค่นได้เลย
ใจลืมบอกลุงเฮฟเด้อขอยสิเอากล้องจานดาวเทียมเมื่อเฮ็ดไอ้สอมเบิ่งการ์ตูนให้เจ้าเด้อ บอกเราเด้อละมามื้อแลงนะฮะ
กลับมันได้ มันได้เราเพื่อนบ่
จักแล้ว เสียมาใส่ลองเบิ่งอยากเบิ่งการ์ตูน
บ่เบิ่งในโทรศัพท์
มันสิได้ <laughs> ตกกันน้องจะเนาะ ตกกันน้องจะเนาะหนูน้อยเอ้ย
แชร์อยู่เลย
ดูดน้ำใส่ก้าซะบ่วานนี่
เออ ของหวานพุ้ยหวานพุ้ยผัดฝนตกมาพอดีมันเปื่อยญี่ปุ่นเนาะ
พอดีเปื่อยพอดีมันสิหักก้าแล้วเนาะคันมันเฮาบ่ดูดน้ำใส่
ก็เลยว่าหัวเลยดูน้ำใส่นะว่า หาคน
คันฝนบ่มาก็พอดีแหล้วอันปุ๋ยสิกัดก้า
น้องคุณ
ไปเที่ยวกัน
ได้
พอดีเพิ่นดูดน้ำใส่ว่าซั่นเมื่อวานนี่ ดูดในน้องน้อยนี่สาว
ว่าน้องไง
เออน้ำลายบ่น้องใหญ่
ม่วน เดียว
เพียบ ชุบเจ้าสอนออกอยู่ซะ
โอ้ยตัวสอนก็คือเก่าพี่เอ้ย
หลายคือเก่า หญ้า
น้ำใหม่นะน้ำใหม่หน่อยขึ้นตอน
สามให้ไอ้ลุ่มพุ ข้างหญ้ามีคือเก่า เออเนาะ สอนออกก็มีคือเก่าสาวลาวพี่น้องเอ้ย หญ้าพี่น้อง หญ้าจะคืออัน คือกันกับต้นเขาหั่นเด้ โอ้โห เสียหลักเสียหลัก เออสิเพิ่นดูดน้ำใส่ สั่งฝนเทียม จนมืดว่าซั่นเมื่อคืนนี่ คันสิ ดับจักก็พอดีกระเทินก็เลยดูดใส่ให้เต็มเพิ่นว่า เด้ใส่ปุ๋ยก็บ่เฮิงพี่น้องนี่คันมีน้ำนะ อาทิตย์หน้าก็ลกได้แล้ว เพราะว่าเคยหล่าเพิ่นหว่านปุ๋ยนะ เพิ่นใส่ปุ๋ยแล้ว โอ้ยแดดอีหลีพี่น้องเอ้ย กระท่อมน้อยบ่อนกินข้าวยามดำนาพี่น้องยามดำนายามเกี่ยวข้าว สิพากันซุ่มอยู่นี่ มาดูก่อนกี่ไถ เหยียบก็บ่ใส่เกิบมันไปบ่ได้เลยแหละพี่น้องเอ้ย ตีนโพงแน่นอน แต่อันนี้เจ้าว่าซุเพิ่นบ่ได้ใช้บ่ได้ดูดใช้บ่จักเออบ่ได้ใช้อีหลี เพราะว่าสงสัยซุเพิ่นบ่ทันได้หว่านปุ๋ย สงสัยยังบ่ได้หว่านปุ๋ยเลยบ่ได้ดูดน้ำใส่นี่ หญ้าหลายคือเก่าละสาวว่าโอ้ยพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใดทั้งๆที่ อันปีที่แล้วนี่ก็เคยหลาเพิ่นบ่ได้ผูกควายใส่แทนได้วังแล้งนี่เนาะ วังแล้งนี่ย้านเพราะว่าย้านมีหญ้า บ่ได้ผูกควายใส่ บัดผลสุดท้าย หญ้าก็หลายคือเก่าว่าซั่นโอ้ย จะแม่นเนาะพี่น้องเนาะ หญ้าหลายอีหลี ลองดูทางขวาก็ได้ ผู้ได้ดำหน้าก็แดดเปรี้ยงเลยพี่น้องช่วงนี้โอ้ย เริ่มแตกเหิบแล้ว ต๊อก ต๊อกน้อย สงสัยงัวเพิ่นอยู่ลุ่มพู้นแหละเคยหลาลงไปเบิ่งให้ป้าดำว่าซั่น เอางัวเขาห่มให้ป้าดำป้าดำบ่อยู่น้องแทนเพิ่นบ่สำบาย ก็เลยเมื่อเยี่ยมหลานเพิ่น เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆพี่น้องปกไปสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนที่ติดตามขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อสุขุสุขคนสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดี